ซื้อ Robux ร้านไหนดีนะ ร้านไหนดีนะ ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ ร้าน Choco Store บริการรับกดไอเทมต่างๆ rate 8 ไม่ว่าจะเป็นเพชร All Star ผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็ยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits ชิโนบิ Life 2 อีกด้วย ลิงก์ทุกร้านอยู่ใต้ล่างเลยค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมา spoil ตู้ใหม่นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะสอนฟาร์มเวลตัวละคร EVO ตัวละคร แล้วก็เอาเจ้า unit เนี่ยมาเดินอย่างนี้นะครับมาเดินในหน้าล็อบบี้เพราะหลายคนเนี่ยอยากจะรู้มากๆเลยว่าทำยังไงว่าพี่ให้มันมาเดินในหน้าล็อบบี้แล้วหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับคลิปนี้ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็ปิดไปเลยครับมันจะได้ไม่ต้องเครียดแต่ถ้าใครอยากดูแบบ ชิลๆก็สามารถเปิดดูได้นั่นเองนะครับ ก็ มาเริ่มที่ spoil ตัวละครกันก่อนนะครับหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วและหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับก็คือ3ตัวนี้เรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือก็คือคิสึโนะเยบะนั่นเองนะครับผมตัวซ้ายนะครับซันเนสึตรงกลางนะครับทันจิโร่และตัวทางขวานะครับ อิโนสึเกะนะครับผมทั้ง3ตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวเป็น main หลักในดาบพิฆาตอสูรเนาะแต่ทันจิโร่เนี่ยเป็นชุดที่ ก่อนที่จะเขาเรียกว่าไปเข้าร่วมอะไรนะพี่จำไม่ได้ละ ฝึกมั้งฝึกหรือการแข่งขันนั่นแหละพี่จำไม่ได้นั่นแหละตอนนั้นอ่ะ ก็ชุดนี้ถือว่าสวยนะ สวยกว่าไอชุดเขียวๆที่มันใส่อยู่ในอนิเมะบ่อยๆอ่ะในความรู้สึกนะครับ ก็ มารอดูกันนะครับว่าราคาจะเท่าไหร่แต่ส่วนตัวคิดว่ามาอยู่3ตัวนี้แบบนี้เลยแล้วก็ราคาก็น่าจะแบบนี้ด้วยนะครับคงไม่แพงไปกว่านี้ก็การันตีนะครับ5ดาว1ตัว 1,250 เมตรนะ ก็เตรียมเพชรกันไว้ด้วยนะครับตอนนี้พี่มีอยู่300แล้วทางเกมนะครับเพิ่งจะได้แจกเพชรไปเมื่อเร็วๆนี้เมื่อ700 เม็ดมั้งเร็วๆนี้นะพี่ก็ไม่ได้แน่ใจมากนะครับ รวม2วันนะมี500วันหนึ่งแล้วก็250วันหนึ่งนะครับซึ่งเท่าที่พี่จำได้นะโอเคเรามาพูดถึง เรื่อง เอา unit มาเดินตรงนี้ก่อนวิธีก็แสนง่ายดายนะครับ กดคำว่า unit ครับผม และเลือก 1 ตัวละครที่เราอยากจะใช้นะครับ สมมติพี่เลือกลูฟี่กดคำว่า view ครับเข้าไปนะ เสร็จแล้วเลือก equip นะครับข้างบนนะ เสร็จแล้วก็ให้เลือกdisplay unit นั่นเองนะครับ กดเข้าไปครับ 1 ครั้ง และกดออกมาหน้า lobby ครับ แค่นี้ครับเราก็จะกลายเป็นลูฟี่หมวกฟางชุด กันหนาวทำไมแขนมันหายไปชุดน้อง ถกแขนเสื้อโอเค เดี๋ยวเราก็ ปรับกลับเป็น เซเบอร์ก่อนส่วนตัวชอบเซเบอร์มากกว่า น้องคือลืมมากๆแล้วก็น้องก็จะเห็นนะครับว่าพี่มีเลเวล60 ถึง 2 ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็มี 50 ตัวหนึ่งซึ่ง 50 ตัวนี้ครับ เอามา EVO นะครับผม ตอนแรกเนี่ยเราต้องพูดก่อนนะว่าพี่ไปอ่านมานะครับเขาก็บอกว่าไอ้เจ้าเพนกวินพวกเนี้ย เอาไว้สำหรับ EVO ครับ แต่พอเอาเข้าจริงแล้วยังไม่ได้ใช้นะครับณปัจจุบันนะ ซึ่ง ไม่รู้จะฟาร์มทำไม อ่ะเราก็มาเลือกที่อิจิโกะนะครับผมแล้วก็ดูนะ ว่าตัวไหน EVO ได้มั่งถ้ามี EVO จะมีคำนี้นะ นี่แล้วก็กด EVO ได้เลย เตรียมเงินไว้นะครับก็คือ 1,500 โก เลเวลตัวละครต้อง max นะครับถึงจะสามารถ EVO ขึ้นดาวเป็น 5 ดาวได้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะบอกนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับอิจิโกะตัวแรกแล้วนะครับลูฟี่ครับตัวที่ 2 นี่ นารูโตะ4ดาวนะครับนี่ ทั้งหมดมีแค่ 3 ตัวเนี่ยครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็ยังเป็นพวกนารูโตะ3ดาวครับก็ยังสามารถ EVO ขึ้นมาได้แต่พวกตัวอื่นๆนะครับที่กดเข้าไปอย่างเช่นโกคูอย่างเงี้ย ไม่สามารถ EVO ได้ครับเนี่ยพวกนี้ EVO ขึ้นไม่ได้นะพี่ขอเรียกว่า EVO แล้วกันนะครับนี่ อูริวก็ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับมีแค่3ตัวนะเท่าที่พี่ มีอยู่ในตัวนะตอนนี้นะครับ ตัวอื่นก็เหมือนจะยัง EVO ไม่ได้นั่นเองก็มี อิจิโกะนะครับนารูโตะลูฟี่นั่นเอง ก็ประมาณนี้ สำหรับตัวที่ยัง EVO ได้อยู่นะครับน้องจะเอา3ดาวขึ้น4ดาวขึ้น5ดาวได้เต็มที่ครับผมต่อมาครับผมเรื่องฟาร์มเลเวลนะครับหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าฟาร์มเลเวลเนี่ยมันมี หลากหลายมากๆเลยนะครับแต่มีแนะนำอย่างหนึ่งครับแนะนำกด Play นะครับผมแล้วเลือก Trial นะครับแล้วก็เลือกคำว่า Slime Trial นะครับ แนะนำนะครับว่าให้ฟาร์มแต่โหมดนี้นะครับถ้าน้องอยากได้เวล unit นะซึ่งเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเล่นให้ดูนะครับว่ามันฟาร์มยังไงได้บ้างนะครับส่วนตัวนะครับพี่ใช้เขาเรียกว่าไงโปรแกรมที่มันคลิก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 โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นแหละ auto ทิ้งไว้ครับ แค่นี้มันก็ทำได้ตลอด ยาวๆแล้วเว้ย เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวหาว่าเอ้ยพี่โม้เปล่าวะเดี๋ยวดูแต่ไอโปรแกรมเนี่ยพี่ใช้ในมือถือนะไม่ได้ใช้ในคอมนะครับ ในคอมขี้เกียจโหลดแอปครับ เดี๋ยวเราก็เล่นให้ดูนะ ซึ่งตอนแรกเราจะเห็นนะว่าเราไม่มี slime นะครับสำหรับ เขาเรียกไงตัวละครที่ไว้ อัพเลเวลตัวละครนะเหมือนตัว EXP นั่นแหละครับผม ซึ่ง มันก็เล่นง่ายมากๆเลยนะ สำหรับด่านเนี้ยครับ ทั้งระดับ 1 ระดับ 2 เลยนะ ระดับ 2 อาจจะยากหน่อยนะครับแนะนำว่าให้ตัวละครเราเวลสัก 30 ก็ได้ครับ มันจะเล่นง่ายมากๆเลย ซึ่งเราก็กด skill ระเบิดทีเดียวครับไม่ต้องรีบอะไรเลยรอมันมาแล้วก็ตูมตูมตูมนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากให้สอนวิธีการ AFK นะครับหรือวิธีการฟาร์มตรงเนี้ยก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆแล้วกันนะครับถ้าไม่เยอะก็ไม่เกิน 10 เมนต์พี่ก็ขอ ไม่ทำไม่สอนแล้วกันนะครับ เทคนิค AFK เนาะก็พิมพ์มาแล้วกันนะว่าเอ้ย จะให้ AFK ยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะสอนในทั้งรูปแบบ บนคอมและมือถือนะ ถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ว่ามือถือยังทำได้อยู่ไหมเพราะว่ามือถือของพี่มันมีแบบ โปรแกรมส่วนตัวของมันอะมันก็แบบสามารถ macro ของมันได้เรื่อยๆครับ แต่ไม่รู้ว่าโปรแกรมเฉยๆเนี่ยมันจะใช้ได้งานดีเท่าโปรแกรมของเครื่องมือถือพี่ไหมนะครับ อ่ะ แค่นี้ครับเราก็สามารถได้สลัมแล้ว สลัมเนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะ สลามนี่ตัวนี้นะครับนี่มันก็สุ่มนะว่าจะได้กี่ดาวมั่งนะครับผมซึ่งตอนนี้ได้มา4ตัวนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับหาตัวละครสักตัวหนึ่งแล้วกัน ลืม Evo Ichigo ให้ดูเลย นี่กด Evo นะครับกดนี่ปึ๊บ 1,000 ปุ๊บกลายเป็น5ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คุโรสกิเนี่ยเลเวลไม่หายลิงก์ไม่หายนะครับ เราก็เช็คลิงก์ว่าลิงก์ตอนนี้มีเท่าไหร่มีแค่1ครับ ไม่ต้องเอาไม่ต้องซีเรียสเราสามารถนี่อัพเวลตัวละครกินเข้าไปนะครับ วิธีการดูเนี่ยก็แสนง่ายได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราเทียบมันแบบ สั้นๆง่ายๆนะ นี่ อันนี้คือสลาม3ดาวนะครับ อันนี้คือซากุระ4ดาว ไอ้3ดาวพูดผิดอันนี้3เนี่ยเห็นปะ ตัว unit ธรรมดาเนี่ยครับจะได้แค่ EP 5 EP นะครับ ส่วน unit ที่เป็นแบบพวกสลามพวกอะไรเงี้ยครับจะเห็นนะว่าได้ EP ค่อนข้างเยอะนะ60 30 เลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเวล max เร็วมากนะครับถ้าเราฟาร์มตรงนี้ แนะนำว่าให้ฟาร์มแค่ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปเล่นอย่างอื่น ส่วนเพชรส่วนอะไรเนี่ย ค่อยมาฟาร์ม Infinity Mode ละกันนะครับซึ่งวิธีการเล่น Infinity Mode ให้ง่ายที่สุดนะครับไปเล่นกับเพื่อน แต่ถ้าอยากเก่งอยากเบ่งคนเดียว เดี๋ยวเราก็เล่นให้ดูได้นะครับแต่ยังไม่ใช่คลิปนี้ละกันเดี๋ยวเราจะซัดไปน่าจะถึง50 wave เลยเดี๋ยว ถ้ามีอยากให้เล่นก็พิมพ์มาเยอะๆแล้วกันเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเวลตัวละครเราเนี่ยก็ ฟาร์ม อันนี้เช่นเดียวกันนะเพราะว่ามันได้20เห็นไหม20 EXP ครับแล้วเวล max เนี่ยมันคือที่25นะครับส่วนดันอื่นๆเนี่ยมันก็ตันที่20เหมือนกันยกเว้น Infinity ครับแต่ Infinity เนี่ยกว่าจะจบเนี่ยนานมากๆเลยก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ ส่วนด่านเนื้อเรื่องเนี่ยถามว่าเอาไปฟาร์มได้ไหม ได้ครับแต่มันนานครับ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่อ้าวทำไมเก็บใบแล้วเนี่ย สุดยอดไปเลยจ้า ใบอีกแล้วจ้าก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับที่ให้ฟาร์มได้นะครับ ก็มีสลัม ไทอโกไทอแค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลือไม่ต้องไปฟาร์มครับ infinity เอาไว้ฟาร์มเพชรครับ เพชรตอนนี้แจกฟรีพึบพรับครับ ไม่จำเป็นต้องไป ซื้อเลยนะครับ ส่วนไอแพนกวินเนี่ย ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังใช้งานไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการฟาร์มเงิน เฮ้ย ไม่ใช่ ฟาร์ม EXP EVO นะครับผมก็มีสั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับ ส่วนเรื่อง FK ก็อย่างที่บอกนะครับ อย่าลืมนะ คอมเมนต์กันเยอะๆครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาทำให้ดูนะครับผม คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ คลิปนี้ไปแล้วครับ บายจ้า